ณปัจจุบันครับปัญหาโลกร้อนนั้นทุกประเทศทุกสังคมนั้นจะต้องรับมือครับ องค์กรขนาดใหญ่นั้นจะละเลยในส่วนของสิ่งแวดล้อมและสังคมไม่ได้ GPSC นั้นมีการปฏิบัติการและวางแผนอย่างไรในการมุ่งหน้าสู่การเป็น Net Zero Emission คุณศิริเมธ ลี้ภากรครับประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของ GPSC ครับคุณศิริเมธครับมีการวางแผนอย่างไรฮะในการที่จะทำการ Decarbonization หรือ Net Zero Emission การปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์เลย
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ามันต้องแบ่งเป็น 3 ระยะ ระยะที่ 1 เราจะมุ่งเน้นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิลนะครับในปี 2025 เนี่ยเราต้องลดความเข้มข้นของคาร์บอนที่ปลดปล่อย จากการผลิตต่อหน่วยเนี่ยให้ลดลงให้ได้ 10% จากปีฐานคือปี 2020 step ที่
ครับ
2 เป็นระยะกลาง เราต้องเข้าสู่ตัว carbon neutrality ภายในปี 2050 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือการมุ่งสู่การมี Green Portfolio ที่ใหญ่ขึ้น
ครับผม
นะครับและ step สุดท้ายจะเป็นเรื่องของการมุ่งสู่การเป็น Net Zero Pathway เนี่ยก็คือวิธีการที่จะเข้าไปบรรลุในเป้าหมายทั้ง
ครับ
4 ในระยะกลาง สั้น
สั้นยาว
ยาว ก็วางไว้ว่าเรื่องที่1ที่ทำได้เร็วที่สุดก็คือเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิล เราจะใช้วิธีการเราเรียกว่า asset optimization นะครับใช้ AI ในการประเมินนะฮะว่าการ operate ของเราเนี่ยนะครับการเดินโรงไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเป็นการโรงไฟฟ้าที่ใช้ประสิทธิภาพจากโรงงานที่ดีที่สุดไล่เรียงตามลำดับไป
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้เรามีประโยชน์ทั้งในเรื่องของต้นทุน แล้วก็ลดการปลดปล่อย CO2
อืม
อย่างสูงสุดนะนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมี CCC Room นะครับ Control Command Center
ครับ
เป็นศูนย์รวมหมดเลยนะครับ เราจะรีโมทข้อมูลความต้องการของลูกค้าเข้ามาที่ห้องนี้ นอกจากในมี demand เราก็ดู generation คือกำลังการผลิตที่เรามีอยู่
ครับ
เราจะเห็นประสิทธิภาพของแต่ละ unit เลย
อืม
เราเห็นประสิทธิภาพ เราเห็นกระบวนการตั้งเป้าหมาย แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ อันนี้ทำให้เรามั่นใจได้นะครับในส่วนของ asset optimization
นี่คือ optimization
ส่วน part ที่ 2 ก็คือเราเรียกว่า grow green ฮะ
ครับ
เราตั้งกำหนดไว้แล้วนะครับว่าภายในปี 2030 เนี่ย portfolio ของการลงทุนของเราเนี่ยจะต้องมี green portfolio มากกว่า 50% ซึ่งต้องเรียนตามตรงนะครับวันนี้เราบรรลุไปแล้วครับผม
ครับผมอันนี้มุ่งหน้าสู่100แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ต้องเรียนตามตรงว่าเราเติบโตเป็นอย่างยิ่งนะครับในประเทศอินเดียครับ บริษัทที่เราไปลงทุนในอินเดียปัจจุบันเนี่ยนะครับมีโครงการอยู่ในมือประมาณ 20,000 เมกะวัตต์ที่เป็นโรงไฟฟ้าประเภท renewable นะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกโรงโซล่า
ครับ
โรงลมนะครับ แล้วก็ส่วนไฮบริดก็มีนะครับที่มีทั้ง wind farm
ครับ
ที่เป็นลมเป็นโซล่าแล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วย
โซล่าผสม ครับผม
ส่วนหนึ่งก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นปั๊ม hydro storage
อา
เป็นปั๊มสูบกลับ
ครับ
นะครับทำให้เรามีพลังงานเป็นคล้ายๆแบตเตอรี่ แต่อยู่ในรูปของน้ำที่กักเก็บอยู่ในเขื่อน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ ๆ ที่ต้องถือว่าเป็นตัวสำคัญที่ทำให้พอร์ตโฟลิโอ GPSC เนี่ยมี องค์ประกอบของ Renewable เนี่ยเกิน 50% ไปแล้ว
ครับ
ส่วน part ที่3เนี่ยนะเราเรียกว่าการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานฮะ
ครับ
เช่นการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการปรับปรุงโรงไฟฟ้าให้เราปรับเปลี่ยนเป็นเอาแอมโมเนียมาร่วม เผาด้วย รู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราลดการใช้เชื้อเพลิงลงนะครับเราสามารถผสมแอมโมเนียได้
ครับ
50% เนี่ยโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยจะมีการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยเสมือนหนึ่งโรงไฟฟ้าแก๊สเลยนะครับ
ครับผม
เท่ากันเลยนะครับ ตอนนี้เรามีการร่วมมือนะครับกับทางด้านเจ้าของเทคโนโลยีบริษัทดูซานเอบิลิตี้ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องเทคโนโลยีการทำแอมโมเนีย co-firing คือการพัฒนาเปลี่ยนแปลงโรงไฟฟ้านำแอมโมเนียมาผสมเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดการลดเนี่ยตอนนี้ผลการศึกษาเนี่ยกลางปีนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับเป็นการศึกษาเบื้องต้น
ครับ
ถ้าด้านเศรษฐศาสตร์พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็เราก็จะพร้อมลงทุนครับ
อืม
GPSC เราจะเป็นผู้ที่ทำในเรื่องของมาบตาพุด Decarbonization Power
ครับผม
ให้กับกลุ่มปตท.ด้วยนะครับและอันนี้จะขยายผลถึงลูกค้าที่มีความต้องการด้วย
ครับผม
นะครับซึ่งในโจทย์นี้ที่สำคัญก็คือกระบวนการที่เราจะหาแหล่ง supply โรงไฟฟ้าที่มันมาจาก Renewable
ครับ
จ่ายเข้ามาใน grid ของมาบตาพุดลูกค้าในส่วนที่สำคัญเรื่อง Renew นะครับที่เรามองไว้ก็คือลูกค้า Data Center ครับ
อาใช้ไฟเยอะมากครับ
เพราะว่า ความต้องการเนี่ยแม้ว่าเริ่มต้นจะไม่ต้องการ Renew นะครับแต่ปลายทางเนี่ยเขาต้องการเข้าไปสู่
ครับ
Renew 100% อยู่แล้ว
วางธงไว้ที่ว่าต้องเป็น Renew อาครับ
ใช่ครับ เพราะนั้นเนี่ย GPSC มีความพร้อมที่เรียกว่าเรามีความร่วมมือกับ partner ของเราที่เราเตรียมแปลงที่ดิน ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่สามารถพัฒนาขึ้นสู่เป็นโรงไฟฟ้า Renewable
อืม
นะครับหรือเราจะมีลักษณะของการปรึกษาเรื่องของการทำเรื่องของตัว molten salt storage นะฮะซึ่งอันนี้ก็คือความหมายคือเราใช้พลังงานของ
ครับ
renewable เนี่ยเข้ามากักเก็บใน molten salt ซึ่งเป็นสารเคมีที่สามารถเก็บความร้อนได้สูง
ครับผม
แล้วมันก็เองก็ไป contain หรือบรรจุอยู่ในถังเก็บที่มันเป็นตัวป้องกันการสูญเสียความร้อน แล้ววันที่เราต้องการใช้ความร้อนเราก็จะเอาพลังงานความร้อนของมันเนี่ยเอามาต้มน้ำทำได้ไอ้น้ำก็ส่งให้ลูกค้าอุตสาหกรรม
ครับ
หรือว่าบางครั้งก็ใช้ไอ้น้ำนั้นไปผลิตไฟฟ้าต่อได้ เช่นกัน
ครับผม
นะครับนี่เป็นตัวอย่างของเรียกว่าการปรับปรุงทางด้าน Infrastructure
อืมมีการใช้ Biomass มากน้อยขนาดไหนครับในปัจจุบันนี้
Biomass เนี่ยตอนนี้เราศึกษาความพร้อมในการที่จะเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้ผมคุยแล้วว่าเรามีโอกาสจะใช้แอมโมเนียนะครับ สิ่งที่เรากำลังดูต่อก็คือว่าเราจะหา supply source หรือแหล่งที่จะให้ความต่อเนื่องของการมี biomass มาใช้เผาเนี่ย
ครับ
ได้อย่างไร ซึ่งถ้ามีความพร้อมเนี่ยอันนี้ก็ตัดสินใจลงทุนได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านของ CCS นะ Carbon Capture and Storage ก็คือการนำจับกักเก็บ CO2 เนี่ย เข้าไปเก็บอยู่ในชั้นหินใต้ดิน
ครับในส่วนของแผนการศึกษาทางด้าน SMR ล่ะครับ
ครับ ครับโอ้ SMR นี่ก็เป็นอะไรที่บริษัทมีความคืบหน้าเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผม
ถามว่าทำไมต้องเป็น SMR SMR คือ Small Modular Reactor นะครับต้องบอกว่ามันคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กนี่แหละ
ครับ
ขนาดไม่เกิน 300 เมกะวัตต์ เวลาเราพูดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่เนี่ยมันประมาณ 1,000 ถึง 1,700 เมกะวัตต์
ครับ
แล้วการที่มันเป็นขนาดเล็กเนี่ยมันเลยถูกสร้างมาเป็น modular วิธีการคือมันจะผลิตเสร็จตั้งแต่โรงงาน แล้วขนออกมาเลย มาประกอบแล้วก็ติดตั้ง
อืม
สิ่งที่เน้นของตัว SMR คือเรื่องระบบความปลอดภัย
ครับผม
ระบบปลอดภัยเนี่ยจะต่างกับ generation ที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 อันนี้เรียกว่า generation ที่ 4 มันจะใช้หลักการ thermodynamic ธรรมชาติของมันก็คือของร้อนจะวิ่งสู่ขึ้นที่สูงของเย็นจะลงที่ต่ำหลักการนี้ก็จะถูกออกแบบไว้
ครับ อืม
หรือเวลามีปัญหายังไงก็แล้วแต่เนี่ยไอเซลล์แท่งเชื้อเพลิงเนี่ยตัวที่วัสดุที่หุ้มมันเนี่ยนะครับจะสามารถทนอุณหภูมิมากกว่า
ครับ
ที่พลังงานที่อยู่ในมันเนี่ย
อา
ถูกใช้จนหมดแล้วอุณหภูมิยังไม่เกินกว่าจุดที่มันจะทำให้ตัวนี้หลอมเหลว
ครับผม ครับ
นะครับดังนั้นประสิทธิภาพในเรื่องความปลอดภัยถือว่าเป็นจุดสำคัญเป็นจุดขายของ SMR และที่สำคัญก็คือ SMR ตอบโจทย์อยู่ 3 เรื่องนะครับ Sustainability ก็คือเรื่องของ CO2
ครับ
ไม่ปล่อย CO2 เรื่องของ Security คือสามารถให้ไฟได้ 24 ชั่วโมง 7 วันอย่างต่อเนื่องไม่มีปัญหา เรื่อง affordability คือเรื่องของต้นทุน
ครับ
สามารถแข่งขันได้กับราคาไฟฟ้าปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเห็นว่ามันจึงว่าตอบโจทย์ในประเด็นเหล่านี้ได้
ครับ
ประเด็นที่ 4 ก็คือเรื่องของการที่เราเรียกว่า carbon offset ฮะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกป่า เราเองก็มีเป้าหมายนะครับปลูกป่า 10,000 ไร่
อืม
ภายใน 10 ปีที่เราจะทำ
ครับผม
แล้วก็จากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของการทำในเรื่องของ renewable energy certificate
ครับ
ก็คือการพัฒนาตัว renewable energy นะครับแล้วก็ให้ได้ตัวใบ certificate เพื่อจะแสดงถึงการลดการปลดปล่อย CO2 แล้วเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ลูกค้ามีความต้องการ เพราะลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมีการส่งสินค้าเข้าไปในยุโรปในประเทศต่างๆ
ครับ
ซึ่งก็บางครั้งก็ต้องการที่จะต้องแสดงถึงว่า เขามีสัดส่วนในการของการช่วยลด CO2 เท่าไหร่อย่างไร
ครับผมเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงครับเรียกว่าเป็นภาวะระดับโลกเลยก็ว่าได้นะกระทบต่อแผนการดำเนินงานที่เราคุยกันไปไหมครับ
ครับ เป้าหมายยังเหมือนเดิมนะครับที่เรา commit เอาไว้นะครับ carbon neutrality ไป 2050 แล้วก็ Net Zero ไปในปี 2060 ยังเดินตามภาพนี้อยู่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น pathway ที่1เนี่ยการที่เราใช้พลังงานเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ก็เป็นการลดการปลดปล่อย CO2 อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำกำไร นะครับอันที่2 Grow Green นะครับในเรื่องของการเติบโตทางด้าน Renew ก็ยังมีความต้องการในการเติบโตอยู่เพราะว่าภาวะโลกร้อนรอไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เองก็เป็นโครงการที่เรามีกำไรอยู่นะก็เดินหน้าต่อนะครับส่วนที่ 3 Infrastructure อย่างเราพัฒนาแล้วก็ศึกษาด้านเทคนิค และเมื่อถึงจังหวะมีความพร้อมเศรษฐกิจ support เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราสามารถตัดสินใจลงทุนได้เลย ส่วนที่ 4 เรื่องของการปลูกป่า
ครับ
นะครับก็คือ Carbon Offset หรือการทำเรื่องของ Renewable Energy Certification ที่จะหา Renewable มาจ่ายให้กับลูกค้าให้มากขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าโดยภาพรวมเนี่ย เศรษฐกิจจะปรับเปลี่ยนยังไง Direction ยังเหมือนเดิม เพราะว่าด้วย Pathway ทั้ง 4 เนี่ยก็สามารถดำเนินการแล้วก็สร้างผลผลิตของมันเองได้
ครับ